พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ นึกถึงหน้าคนที่คุณอยากทราบคำตอบไว้ พลังงานความรักของคุณตอนนี้ คุณกำลังรู้สึกว่า คุณอยากที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณณตอนนี้ มันมีความสุขให้ได้มากที่สุดใช่ไหมคะ แต่ตัวคุณก็อาจจะยังรู้สึกว่า คุณยังไม่สามารถที่จะหาคำตอบกับสิ่งสิ่งนี้ได้ค่ะ เพราะคุณอาจจะพบเจอกับเหตุการณ์ที่บางครั้ง คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยมากๆใช่ไหมคะ และบางครั้งคุณก็อาจจะยังรู้สึกสงสัยกับสถานการณ์เหล่านี้ คุณอาจจะเคยรู้สึกไม่มั่นใจกับความรักความสัมพันธ์ ซึ่งพี่ไพ่บอกว่าสถานการณ์ต่างๆในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ยังสามารถที่จะไปต่อได้ เพราะความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ มันยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังรู้สึกดีต่อกันค่ะ ยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จริงใจและมอบความรักให้กันอย่างบริสุทธิ์นะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ จะต้องผ่านบททดสอบเหล่านี้ด้วยกันค่ะ หากตัวคุณเชื่อมั่นและศรัทธากับความรักในครั้งนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะได้กลับมาชัดเจน จะได้กลับมาสมหวัง จะได้กลับมาสร้างความสุขร่วมกันในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะคะ แม่หมอขอข้อความความรักที่พี่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ Divine Timing พี่ไพ่อยากให้ตัวคุณอดทนรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสม รอคอยเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่ะ เพราะการเชื่อมต่อความรักของคุณในครั้งนี้ จะเป็นการเชื่อมต่อที่คุ้มค่าต่อการรอคอยมากเลยนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักที่ดี ขอให้ความรักของคุณในครั้งนี้ คุ้มค่าต่อการรอคอยนะคะ